คือบรรยากาศนะครับ ฟ้าหลังฝนเมื่อคืนพายุเข้าหนักมากนะครับแต่บัดนี้หมามันปวดขี้ปวดเยี่ยวไม่ต้อง รอก่อนอธิบายยังไม่เสร็จ รอแป๊บ ประมาณตีสามมัน มันปวดเยี่ยวมันนี่ประมาณตีสาม ยายก็ไม่อยากให้มันออกพายุมันเข้าให้มันออกแล้วมันสิเข้ามานอนในบ้านมาได้ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลย แต่ว่าพอมันออกมาแล้วน้ำก็ขังวะนี่ ก็ปล่อยออกให้มันไม่ไม่ไม่ขี่มันเหี่ยวบรรยากาศตอน ตอนเช้า แต่ว่าตอนนี้ มันอยากออกได้กันออก มันจะได้มันอยู่นี้ พอมันมาอยู่นี้ มันก็สิเสียเงินเป็นพัน ขันมาเสียเงินเป็นพันไปอาบน้ำมันก็สิเมื่อยาย แต่ตอนนี้มันอยากออก มันจมอยู่ตอนนี้ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ แต่ยายบ่ให้ออก มันก็สิโวยวายคันมันบ่ได้ออก นี่ นี่เห็นนะ ได้ยินเสียง มันขอออกเห็นไหมอีบ้านก็อื้อขอออกไปดิ มันก็จะขอออก เออเอิ้นพ่อพวกคุณ พ่ออยู่ในบ้านน่ะ อืม เปิดประตูให้แน่ เปิดประตูหน่อยไม่ต้องเมตตาสวด มึงก็ออกจากบ้านออกไปเดี๋ยวก็เลอะยายก็หาย ปวดปวดเยี่ยวแล้วค่ะ ไม่ต้องมาทำท่าปวด มันทำท่าปวดเป็นไงอย่างเพื่อจะออกไปเบิ้งคนละใครอาบน้ำอาบก็ต้องได้อาบสิ เออนั่งรอไปเลย อืม เออมันจะขอออกขอออกเป็นเป็ดเด้ อืม อืมอ่าออกไหมออกไม่ออก จะออกหรือไม่ออก ไม่ต้องรององแงเลยจะออกไม่ออก ออกไหม เอาสุดนิ่งฮะจะแตกดิ เออ ออกไปไม่ได้ออกไปแล้วมันจืดลูกมันจืดไม่ต้องมาเถียง มาเถียงกับมาเถียงเนี่ย กูเถียงตอนนี้กูเถียงกูจะออก กูเข้าในบ้านกันได้จัน เพราะกูก็งุดหงิดแต่ว่า เอาเอามันงอแงเนี่ยครับ อาการนี้บ่ให้ออกจากบ้านครับที่งอแงนี่แหละ เขาสายจะออกไหม อืมไม่ต้องออก ไม่ต้องออก อยู่ในนี้ก่อนให้มันให้มันแดดออกก่อนให้มันหายจื้นก่อนลูกค่อยออกเนาะ มันจื้นตอนนี้น่ะมันออกไปแล้วมันก็เนี่ยเขาสวยยิ่งตัวขาวๆอยู่เนี่ย เออ อยู่ตรงนี้ก่อนเรายายมาออกนะ ค่ะ ตอนนี้จีปอยจะออกไปเที่ยวข้างนอกแล้ว โอ้พ่อบอกเข้าใจคักวะ เอานี้ไม่บักค่านี่ แบ่งปล่อยกูออกไปผู้เดียวกูสัญญาผู้เดียวโตเดียวเร็วๆเร็วๆซุมอื่นบ่ได้ยินดอกเร็วๆปล่อยกูออกไปผู้เดียว ปล่อยกูออกไปผู้เดียวนะ กูจิบ่ดื้อดอกเร็วๆลักปล่อยกูออกผู้เดียวเด้อ ส่วนมันบ่รู้ดอกแล้วกูสิจอบออกผู้เดียวดอก เนาะกูเป็นลูกมึงได้นี่ ปล่อยกูออกตัวเดียวสัญญาสิบ่มึนโอเคนะดิว ดิวดิวผู้เดียวนะ เออดิวปล่อยกูออกผู้เดียวมาเร็วๆ ลบลบลบสู้ลบสู้ลบกันสู้ลบกันลบ เร็วๆแง้มประตูกูให้กูออกผู้เดียวเร็วๆเร็ว แผนนี่ละ work สุดออกตัวเดียว ไปมึงไปไกลๆกู เร็วๆกูผู้เดียวผู้เดียว สัญญา เออละ เปิดเลยเปิดเฮึบ อย่าได้กูได้ยินได้ว่ากันในยังผู้เดียวผู้เดียวนะ โอ้ โอ้ย ปิดแผนวะเมียได้ยินเฝ้าประตูตัวฉันไม่ได้ออกกัน เกมตัว